สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นการเรียนออนไลน์ครั้งแรกกับครูนุชนะคะ ให้หนูเนี่ยตั้งใจฟังนะคะ แล้วก็สามารถฟังให้จบแต่ละข้อก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นหนูค่อยกดหยุดวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะเขียน แล้วก็ค่อยกดเล่นเพื่อฟังข้อต่อไปต่อนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ไปเริ่มข้อที่ 1 กันเลยดีกว่าค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ เรามาดูในหน้าที่ 41 กันนะคะ เป็นเรื่องของการนับทีละ10ค่ะ ไหนมีใครที่ยังนับเลข 1 ถึง 10 ไม่คล่องมีไหมคะ ถ้างั้นเราลองมานับพร้อมกันดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ แล้วมีใครที่ยังเขียนไม่คล่องไหมคะ ถ้ายังเขียนไม่คล่องเรามานับแล้วก็เขียนพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากเลยค่ะ ต่อมานะคะมาดูในข้อที่ 1 กันค่ะ ว่าคุณครูเนี่ยพาเด็กมาทั้งหมดกี่คนนะคะวันนี้ เอาละค่ะมาดูกันเลย พร้อมที่จะนับหรือยังคะ ไปเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใช่แล้วค่ะ กลุ่มที่ 1 มี 10 คน กลุ่มที่ 2 ล่ะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี 10 คนเท่ากันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะนับ 1 2 ข้อนี้จึงตอบ 2 10 ค่ะ วงกลมล้อมรอบคำว่า 2 10 กันเลย ต่อมานะคะ มาดูในข้อที่ 2 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ข้อนี้มีกี่สิบคะ เรานับได้ 8 กลุ่ม กลุ่มละ 10 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ 80 นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ มาดูในข้อต่อไปกันนะคะ เอาละค่ะ ข้อนี้นะคะ คุณครูเอาตุ๊กตานิ้วเนี่ยใส่ไปที่นิ้วมือของเราค่ะ เรามานับตุ๊กตาที่นิ้วกันดีกว่านะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใช่แล้วล่ะค่ะ เรามีทั้งหมด 10 นิ้วใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นมานับกันนะคะว่ากี่สิบ 1 2 3 ข้อนี้ก็เลยตอบว่า 30 ถูกต้องนะคะ วงกลมเลยค่ะ ต่อมานะคะ เรามานับกันต่อเลยค่ะ ว่าไม้ของเรามีมัดละ10กี่มัดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ข้อนี้จึงตอบว่า 70 ถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูมีตัวบล็อกนะคะ มาต่อกันดูซิว่าในแต่ละแท่งของคุณครูเนี่ยมีตัวบล็อกทั้งหมดกี่ชิ้นเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะคุณครูมีแถวละ 10 เพราะฉะนั้นมานับกันเลยนะคะ 1 2 3 และ 4 ค่ะ ข้อนี้เราก็เลยตอบว่า 40 ละค่ะ ถูกต้องค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูในหน้าต่อไปกันต่อเลยนะคะ หน้าที่ 42 นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยโยงเส้นเพื่อจะจับคู่ค่ะ เรามานับพร้อมกันนะคะว่าในแต่ละภาพเนี่ยมีทั้งหมดกี่สิบนะคะ 1 2 ข้อนี้ก็เลยตอบว่า 20 หรือว่า 20 นั่นเองค่ะ เราจะไม่ใช้คำว่า 20 แล้วนะคะ แต่เราจะใช้คำว่า 20 แล้ว เพราะฉะนั้นโยงเส้นไปหาคำว่า 20 เลยค่ะ ต่อมานะคะ 1 2 3 4 4 10 ค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อไหนคะที่มีคำว่า 40 โอ้โห คุณครู ไม่มีเลยค่ะ ทำไงดีคะครูนุช ไม่มีคำว่า 40 เลย มาดูในอันสุดท้ายตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ 1 2 3 4 เป็นไงคะ เขามี 40 เท่ากันไหมคะ ถ้าเกิดเท่ากัน ลากเส้นมาเลยค่ะ ต่อมาค่ะ 1 2 3 4 5 6 ใช่แล้วล่ะค่ะ ข้อนี้มี 60 ข้อไหนอ่านว่า 60 คะ ข้อที่ 1 ลากไปเลยค่ะ 60 ข้อต่อมาค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 ค่ะ 90 ข้อไหนคะ 90 ถูกต้องค่ะ เหลือข้อสุดท้ายแล้ว 90 โยงเส้นไปเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เด็กของครูนุ่นเนี่ยเก่งทุกคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูในข้อที่ 3 ต่อกันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า น้องเอิญมีเหรียญกองละ 10 เหรียญดังนี้ น้องเอิญมีเหรียญกองละ 10 เหรียญดังนี้ มาดูกันว่าน้องเอิญจะมีกี่สิบเหรียญนะคะ 1 2 3 4 5 น้องเอิญมี 5 กอง กองละ 10 เหรียญ เพราะฉะนั้นน้องเอิญก็เลยมี 50 เหรียญค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การนับทีละ10 เริ่มนับเป็นแล้วใช่ไหมคะ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราน่าจะต้องเริ่มนับกันให้ถึง 100 ได้แล้วเนาะ เอาละค่ะ วันนี้ก็คุณครูขอฝากการบ้านให้นักเรียนทุกคนเนี่ยไปฝึกในการนับเลขให้คล่องนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ